แอมแอมวันนี้ก็จะมีรีวิว บาเลต บาเลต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 ไหนไหนไอ้เหี้ยเมาส์แม่งรวน แบบ อาวุธหลักอาวุธหลักอะไร เมาส์แม่งรวน รีวิวบาเลตบาเลตนี่บาเลต บาเลต M82A1 นะครับผม โอเคนะส่วนฉายานะครับผม มาดูกันนะใช้ฉายาอะไรนะ นะครับผมฉายานี้ก็ใช้ นี่ครับ ลั่นเร็วนะกับวิ่งนะต้องถือวิ่งนะเพราะบาเลตมันหนักเหี้ยๆนะ ส่วนแคนก็อยู่แคนนี้นะ นี่ครับซามูไรมาสเตอร์นะผมโอเคนะผม โอเคนะไปยิงไก่กันเลยนะผมจะสอนวิธีการยิงบาเลตแบบเบื้องต้นนะ วิธีการเล่นทนายนะโอเคนะไปนะฮะโอเคนะผมนี่ก็อยู่ในด่านบอทที่สร้างขึ้นมานะวันนี้ก็จะมาสอนยิงบาเลตแบบเบื้องต้นนะ บาเลตมีวิธียิงแบบเมาส์ไม่ไปนะวิธียิงแบบสองอย่างนะผมคือยิงแบบ ยิงปุ๊บแล้วก็กลับมาเป็นกล้องเดิมแล้วก็ยิงต่อนะ นี่ครับนี่คือวิธียิงแบบแรกๆครับ ครับวิธีนี้จะยิงได้ผลนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ periscope นะครับก็คือการ นะครับกด QQ นะอย่างนี้นะ QQ นะกด Q แล้วก็ Q แล้วก็ Q นะผม แล้วก็กดซูมนะแล้วก็ยิงแล้วก็กด QQ นะกดซูมยิง Q Q ถ้าทำเร็วก็ประมาณนี้ครับ นะครับผมหรือว่าคนที่แบบเก่งๆแบบอยากให้ยิงเร็วเหมือนมาโคก็อย่างเงี้ย นะครับผมนะครับผมโอเคนะผม ครับนี่มีอีกวิธีหนึ่งครับสำหรับการเล่นบาเลนนะผมก็ เมื่อนะครับ มาอยู่ใกล้ๆนะ เป็นแดงๆนะเมื่ออยู่ใกล้ๆแบบระยะโจรตัวนะเมื่อ ศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วแบบโผล่มาแล้วขี้เกียจแบบซูมยิงก็คือแบบยิงไปเลยนะเมื่อตัวสีแดงปุ๊บยิงเลยนะ นี่คือวิธีการยิงแบบเบื้องต้นนะหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ใช้เล่นกันประจำนะสำหรับสไนนะคือการเอาเมาส์เล็งนะ เดี๋ยวเห็นตรงนู้นนะครับนะเดี๋ยว นะนี่ฮะ ก็คือเอาอันนี้ครับเอามีดนะเอามีดเล็งนะ เอามีดปุ๊บมีดแล้วก็สับปืนแล้วก็ยิงเลยนะ มันจะตรงกว่านะโอเคนะผม นี่ก็จะเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูนะ นี่คือเดี๋ยวจะยิงแบบ เนี่ยฮะนี่คือวิธีที่สองนะวิธีแรกที่ผมสอนไปนะ นี่มาดู periscope นะ นี่คือวิธีเนี่ยยิงแบบโจรตัวนะ โอเคนะก็มีวิธีการเล่นเบื้องต้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูยิงไก่กันเลยครับโอเคครับ เรามาอยู่ใน วิ่งฮอนะเหลือจะ7 นาทีนะพอดีเลยจะได้ไม่ต้องคลิปไม่ต้อง ปึ้ง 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 อ้าวไม่อ้าวปืนสับ สับได้เองไม่ได้ มาโคนะ ไม่มีมาโคสับเองอุ้ย เฮ้ย เอ้ยไม่ยิงวะเมาส์สับเองนะเมาส์ลวนนะ เฮ้ย เล่นมีดอีกแล้วแม่งน่าเบื่อเล่นปืนเจอมีด ไอ้เหี้ยพอมึงสั่งให้เล่นมีดก็ไม่ได้ โอ้ยตายแล้วกูไอ้เหี้ยเล่นดีไรเจอแต่พวกเล่นมีดทุกที แม่งเบื่อเล่นสไนเจอมีดนะ โคตรน่าเบื่อเลยนะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เวนแล้วเจอพวกเก็บปืนไปเล่น ข้างนู้นนี่ไกลนะข้างเรานี่ก็ โอ้ใช้ได้ข้างเรานี่เยอะดอกนะ โอเคครับผมมาอยู่นี้นะถ้ามีตัวขอโทษด้วยนะ เฮ้ยยิงไม่โดน ปึ้งปึ้งเสร็จกู โดน ตอนนี้กำลังอารมณ์เสียนะ ระบายในเกมแทนนะ อ๋อยิงยิงไหนไหน นะ โอ้ยช็อต Chain killer เลยกูนี่ ขึ้นฐานก่อนนะ เราชอบขึ้นบ้านก่อนนะ สายเกียนนะสายเกียน ปึ้งอ้าว ขึ้นบ้านใคร ขึ้นบ้านใคร อุ้ยเลือดเหลือ3 23อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ตก อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยแมวแมวแม่งแมวอีกแล้วโอ้ยอุตส่าห์ไม่เสียงดังนะมีแมวอีกแล้วนะโอ้โหวินาทีนี้นะ โคตรดวงโหคลิปกูนี่คือถ่ายไม่เป็น อะไรเลยนะแบบถ่ายต้องมีสิ่งรบกวนนะ เอ้ยเอ้ยยิงยิงไม่โดนเลยยิงโดนแล้ว เสร็จกูแน่มึงตายตาย เอ้ยขึ้นไปแล้ว มีเอะใจมีเอะใจ โดนยิง ยิงคอยทำไม ดูนะเก็บปืนนะทำอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้นะ น่าเบื่อนะ มาเบื่อพวกเล่นมีดแล้วต้องมาเบื่อพวกเก็บปืนอีกนะโหแบบชีวิตนี้แบบโคตรน่าเบื่อนะ มาดูนะมาดูนะ ดูนะเอ้ยยิงไม่ยิงเอาวะโอ้โห ไม่ได้มาโคเนี่ยเมาส์มาดวนนะ สับได้เองแบบงงเหมือนกันนะ โอ้เก็บปืนกูอีกแล้วนะโอ้โห เอามา โอ้โหผมนี่ปวดหัวเลยนะเล่น ด่านสไนนะเจอพวกเก็บมีดนะโหโคตรปวดหัวเลยนะ โอเคนะผมมาขึ้นมาแล้วนะ แต่ไม่รู้สึกว่าจะ ชอบ โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน อุ้ย
Chain stopper. Triple kill.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย
Chain killer.
ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยมือไวใจนิ่งรู้จักเปล่ามือไวใจนิ่งเว้ย ไอ้กระตุก โอ้กระตุกโอ้โหกระตุกเดียวอย่าฟันหนู ทำร้ายผมกระตุกเหรอบังอาจมาก เวลาถ่ายคลิปนี่ก็จะกระตุกเป็นบางช่วง อ้าวแย่งเฉย ยิงยิงยิงเว้ยยิงเว้ย เฮ้ยบาเลสไล่ขึ้นมาเว้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยยิงฟัน เฮ้ยยิงไม่โดน โดนกัน อ้าววันนี้อยู่ที่หนึ่งนะอยู่ที่หนึ่งนะผม ปึ้งไม่โดนโอ้โหแม่โจ้ เสร็จไป บ้างนะ อุ้ยไม่โดน อุ้ยดีมีคนช่วยนะ อุ้ย มีคนขึ้นมาอีกคนละ นี่แหละ ไม่โดนไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนยิงเข้าให้ และเหลือ2ทีสุดท้ายนะ โอเคนะผม <coughs> เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิโหดเว้ยโหดนะเว้ยโหดนะเว้ย เฮ้ยโหดเว้ย โหดเว้ย โหดเว้ยโหดเว้ย เฮ้ย เฮ้ยก้มก้มแป๊บก้มแป๊บ เฮ้ยไม่โดนโอ้โหตายแล้วชีวิต อยู่ไหนอยู่ไหน เสร็จไป ไม่โดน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  เฮ้ยตายแล้ว
Chain killer.
เจ็บ ตั้งอีก อีก3ตัวไม่ขอ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอีก2ตัวขอ เฮ้ย ได้ตัว
Red team win.
ชนะไปนะโอเคนะผม ถ่ายนี้ผมก็ปวดหัวนะ ก็คือเล่นทีคือระวังแบบพวกมีบาเลสพวกมีไอเทมเก็บปืนนะก็คือ ไม่มีครั้งไหนที่แบบจะเล่นแบบสนุกเลยนะที่เล่นบาเลสนะ ก็คือแบบ เล่นปุ๊บคนอื่นก็มียศเพชรก็มีนะมันซึ่งมันไม่แฟร์เลยนะสำหรับที่คนที่ GM ที่เอามาขายนะปืนนี้นะ ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ไม่มีโค้ดขายแล้วนะผมก็คือว่า ถ้าอยากจะได้คือต้องไปซื้อรหัสพวกยศ3เพชรนะหรือว่าคนที่มีแล้วนะ ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนในตำนานกระบอกหนึ่งเลยนะครับโอเคนะผม บาเลสก็มีข้อดีตรงที่ว่า ยิงนัดเดียวตายนะแต่ไม่ สามารถเอานำการลงแข่งไม่สามารถไปเล่นในการแข่งได้นะ ส่วนข้อเสียคือ หนักนะผม <laughs> วิ่งทีแบบหนักอึ้งเลยโอเคนะผม ก็ขอไปเพียงเท่านี้นะผมขอฝากแคนด้วยนะแคนเนี่ยแคนนี้เลยนะ โอเคนะครับ